กาศประกาศ เนื่องด้วยปัจจุบันมีคนไข้สนใจทำปากกระจับกับหมออาร์มเป็นจำนวนมาก อาจจะเพราะว่ารีวิวของเราสวย หรืออาจจะเพราะว่าคุณโดนตกจากไลฟ์สดของหมอ หรือคุณดูคลิปแล้วคุณรู้สึกว่า เออ อยากได้ปากแบบนี้จังเลย สวย ไม่ว่าคุณจะมาจากตรงไหนก็แล้วแต่หมอขอบคุณจริงๆนะครับที่ไว้ใจหมออาร์มถ้าเลือกได้นะครับหมออาร์มอยากจะให้คนไข้ทุกคนของหมออาร์มเลย ได้ปากที่สวยแบบเหมือนรีวิวกลับบ้านไปทั้งหมดเลย แต่ในความเป็นจริงอะครับ มันก็อยู่ที่ต้นทุนของปากเราด้วยเนาะบางคนปากคว่ำจัดๆอย่างเงี้ย แล้วจะให้หมอยกมุมขึ้นมายกยิ้มอย่างเงี้ย มันต้องบอกจริงๆนะว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะมือมันอาจจะทำให้ปากดูละมุนขึ้นดูหวานขึ้นอันนั้นอะพอไหวอยู่นะ แต่ถ้าบางคนที่มีโครงสร้างปากที่ดีระดับหนึ่งอยู่แล้ว อยากให้หมอทำให้ดูหวานขึ้นหรือมุมปากยกยิ้มเบาๆอันนั้นอ่ะพอลุ้นได้ประมาณ 30% ที่พูดเนี่ยไม่ได้ต้องการดับความหวังของใครเลยนะ แล้วหมอก็รู้ด้วยว่าถ้าหมอพูดเนี่ยอาจจะมีบางคนลังเลใจแล้วอาจจะไม่อยากทำกับหมอก็ได้ แต่เราเป็นคนตรงไง เราก็อยากจะคุยกับคนไข้แบบตรงไปตรงมามากกว่าการที่ผมไม่ได้บอกคุณตรงๆแบบนี้แล้วคุณทำไปแล้วคุณได้ผลลัพธ์ที่ไม่พอใจเหมือนจ่ายตังค์เท่าเพื่อนแต่แบบเฮ้ยได้ผลลัพธ์ไม่เท่ากันอ่ะมันก็แอบเซ็งเนาะเข้าใจอยู่เพราะฉะนั้นที่หมออาร์มอยากจะสรุปก็คือว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยอยู่ที่ต้นทุนของคนไข้แต่ละคนนะครับเลยไม่เหมือนกันนะครับแต่หมอสิ่งที่มั่นใจได้อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าหมออาร์มจะตั้งใจทำเต็มที่สุดฝีมือจริงๆให้กับทุกเคสจริงๆใส่ใจแบบ 100% จริงๆขอให้ไว้ใจหมออาร์มเรื่องนี้ได้เลยนะครับกราบขอบพระคุณมากครับบ๊ายบาย